ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับคณะครูและนักเรียน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบโรงเรียน เพื่อเป็นการบำรุงสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านใหม่ทหารบกพัฒนาหมู่ 4 บ้านสาหิน ตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลเอกนำพลคงพันธ์ที่ปรึกษาพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทย ในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติราชการตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงาน ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ของสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ จังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการสร้างกระชังอนุบาลลูกปลานิลจิรดาสำหรับอนุบาลลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา โดยได้ดำเนินการเพาะพันธุ์เพื่อเตรียมนำไปแจกจ่ายให้กับราษฎรในพื้นที่ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ